ตลาดทั้งตลาดเขาต้องการคนที่เรียนภาษาอยู่แล้ว ไม่ว่าล่าม
ว้าว
บริษัท
เออ
ไกด์การบินการโรงแรม
เออเออ เขาเรียกว่าทุกอาชีพย่อมใช้ภาษ
ภาษา
ภาษา
า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่แบมเมย์พี่แอมอ่า
คิว แอนด์เอ หรือเปล่า
มาขายแบบไขข้อข้องใจเนาะแบบว่ามันต้องเรียนไหมมันควรแบบว่าจะต้องมาเรียนยังไงศิลปศาสตร์
ใช่
อ๋
เนี้ย
น้องๆเผื่อแบบว่าอุ๊ย
อ
เออ
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากเรียนภาษาที่ศิลปศาสตร์ที่มรังสิตเรา น้องมีคำถามมากมาย คือวันนี้เรามาให้คำตอบกับน้องๆมาที่คำถามแรก
มาตอบแล้ว
อยากเรียนภาษาที่วิทยาลัยศิลปศาสตร์ ต้องจบอะไรมาคะพี่อแมนดา
เออ
จบอะไรก็ได้ค่ะลูกสาว
เออ รับเด็กจบกศนไหมคะ ปวสไหมคะ หรือเทียบโอนได้หรือเปล่า
อ่า
อยากจะบอกตรงนี้นะคะว่า รับหมดค่ะ
เออหนูอยากเรียนวิทยาลัยศิลปศาสตร์ที่นี่แบบแต่จบไปอ่ะมีอาชีพอะไรให้หนูทำบ้างเป็นไกด์อย่างเดียว้เลยไหมล่ะ
โอ ย หา
อ๋อ ไกด์อย่างเดียว
เออ
บอกเลยว่าไม่ค่ะ ตลาดทั้งตลาดเขาต้องการคนที่เรียนภาษาอยู่แล้ว
อ๋
ใช
เพราะภาษาเป็น่สื่อกลางในการพูดคุยสื่อสารทุกสิ่งอย่าง
อ
ก็คือไม่ว่าล่าม
เออ
ว้าว
บริษัท
เออ
ไกด์การบินการโรงแรมได้หมดเลย
เออ
เพราะว่าเราเรียนหลักสูตรของเราเนี่ยไม่ได้
ใช่
ลี่อ๋อ
เรียนแค่ภาษา เราเรียนทั้งประวัติศาสตร์
เออ
อ๋อ
วรรณกรรมและวัฒนธรรม
เออ
คือจบออกมา
นะคะ
เรามีคุณภาพ
เขาเรียกว่าทุกอาชีพย่อมใช้ภาษ
ภาษา
ภาษา
า
คำถามถัดไปนะคะ วิทยาลัยศิลปศาสตร์ที่มรังสิตเนี่ยมีกี่สาขาคะ
อ่า บอกได้เลยนะศิลปศาสตร์
ว่า
มีทั้งหมด หกสาขาค่ะได้แก่อันหนึ่งสาขาไทยค่ะอังกฤษญี่ปุ่นจีนเกาหลีและสุดท้ายค่ะฝรั่งเศ
หกสาขา ค่ะ อ้า
สที่เนี่ยมีทุนการศึกษาให้บ้างไหมกู้เรียนได้หรือเปล่าล่
ว
เออถ้าใครอยากมาเรียนคือมีมากกว่าห้าร้อยทุนกันเลยทีเดียว
ะ ว้าว ห้าร้อยทุน
สองคนนี้ทุนใช่
ทุน อันนี้ทุนอะไร
นี่ก็ทุนเหมือนกันค่ะ
แม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
พูดถึงทุนไปบ้างแล้วนะคะ ฝึกงานเนี่ย ฝึกที่ไหนได้บ้าง
อ่ะมีแน่นอนค่ะทั้งฝึกงานที่ไทยเนี่ยก็มีนะแม่แต่เรามีมากกว่านั้นศิลปศาสตร์เราจะโก
โอ้ โอ้จ้า ยังไง
ยังไง
อินเตอร์ไงคะ
อ่
อ่
เออ
า
ก็แบบว่า
า
ศิลปศาสตร์โกอินเตอร์เหรอเออ
ใช่ซึ่งอะไรล่ะเรามี เอ็ม โอ ยู
โห
ทุกทวีปทั่วโลกเนี่ยทั้งหมดสี่สิบกว่าฉบับค่ะแม่เอา
ขนาดนั้นเลย
ก็จริงไงคะแม่ทั่วโลกสี่สิบฉบับทั่วทวีป
โอ้โห อันนี้คือเพิ่งรู้นะเนี่ย
ซึ่ง เอ็ม โอ ยู ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือการที่เราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศไปฝึกงานต่างประเทศนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือชาวต่างชาติเนี่ยมาแลกเปลี่ยนที่ในประเทศของเราแหละ
แต่เรามีอีกสองโปรแกรมนั่นก็คือ ศิลปศาสตร์ buddy program นักศึกษาต่างประเทศเนี่ยมาที่มอเราใช่ไหมคะ เราเองก็จะได้ไปพูดคุยใช้ภาษาของเราให้เป็นประโยชน์ในการไปพูดคุยไป
อืม
talking กับเขาส่วนโปรแกรมที่สองก็คือ
เลิศนะ
liaison program เอ
ยังไงยังไงไหนเล่า
อ อันนี้พิเศษมากฉันบอกเลยคือ
อุ้ย
การที่เราเนี่ยได้ไปต้อนรับแขกระดับสู
โอ้ย
ผู้บริหารเลย
ง เรียกได้ว่าเอกอัครราชทูต
ว้าย
ผู้นำระดับประเทศ
ว้าย
ผู้บริหารสูงๆ
ว้าย
เราก็ไปยินดีต้อนรับเขานะคะ
เฮ้ย
เออ
อุ้ยไม่ใช่แค่เกาหลีนะ
สารเทโย
เอออะไรพี่เมย์
ญี่ปุ่นก็มาจาก
อุ้ย
เออ
โอซาก้าบ้างจากฟุกุโอกะบ้าง
อุ้ย
ว้าย
จากเออเออเยอะแยะจำไม่ได้
อุ้ย พี่ๆยกตัวอย่างภาษาที่เราได้จากการเรียนมาหน่อยสิ เออ เป็นยังไงภาษาที่เราเรียนกันมาเนี่ย
อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างแบบคำธรรมดาไม่ได้เราเล่นเกมกันสักหน่อยไหมล่ะเออ
อุ้ยเกมอะไรอ่ะ ห้าคำ
เกี่ยวกับมอรังสิตเป็นภาษาญี่ปุ่น
ในสิบวิ
สิบ
โอ
เออ
วิ
้ย
คนที่แพ้นะคะบทลงโทษก็คือจะต้องไปแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ข้างล่างตึกค่ะตรงคนเยอะๆเลย
หา เดี๋ยวนะล่างตึกอะไม่ใช่คนน้อยๆนะคะ
แบบ
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ อะไร ไม่ได้ไม่ได้อ่าบีหนึ่งสามสอง โอ้ my god อ่ะผ่านถือว่าผ่าน หมวดตลาดเริ่ม Market uh, vegetable carrot tomato uh, cucumber uh, people um, cashier uh, money uh, เหลือสองคำแล้วก็มาพบกับคนสุดท้ายนะคะ Oh my god ออฟฟิศค่ะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ อ่ะ paper pencil pen table chair อ่ะ
และผู้แพ้
และผู้แพ้ของเราคือ
คือ
อแมนดาอมรเทพฉลาดดีจากวิทยาลัยศิลปศาสตร์
I'm อัญชลิกาเอียสกุล I come from College of Liberal Arts.
แบมเม เมธาพรแซ่ตั้ง วิทยาลัยศิลปศาสตร์
โอ้ยก็
โอ้ย
พอหอมปากหอมคอแล้วแม่พอสะใจเธอหรือยัง
โห เดินสับกันเลยทีเดียว
เออ เออ อะไรอะไร
จุดเด่นและข้อดีของการเรียนที่ศิลปศาสตร์แต่ขอคนละสามคำ Go Inter
ความหลากหลาย
เป็นตัวเอ
เอ็น นะ
เจ
พูดจะมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
สมัครยังไง
สมัคร
ติดต่อที่ไหน
มี สอง ช่องทางค่ะ นั่นก็คือช่องทางออนไลน์โดยเราจะใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับ onsite นะคะ น้องๆทุกคนก็สามารถมาติดต่อที่ฝ่ายรับสมัครนักศึกษาได้ที่ตึกหนึ่งชั้นหนึ่งเลยค่ะ เดินเข้าไปเราก็จะเจอเลยค่ะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิคะ
เพราะศิลปศาสตร์คือความหลากหลาย
แล้วเราจะ go inter ไปด้วยกันสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ